สวัสดีทุกคนและที่มาชม เราจะมารีวิวเกมแต่งตัวเกมสร้างอวตารสาว นี่คือตัวอย่างมาแล้วอย่าลืมกดดาวให้เขาด้วยนะ นี่กดดาว ชอบมากค่ะ
What?
เออเราจะกดเข้าไปดูเลย แล้วมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็กดเข้าไป มันจะมีวิธีบอกให้เราสอนสอนสารพัดสารเพนะ เออสวยใช่ไหมล่ะ แล้วก็กดเลือก คุณชอบสีผิวอะไรหรอ เนี่ย ฉันชอบสีผิวอันนี้นะ มันสวยกว่า ขอแต่งตัวก่อนนะ แล้วเราก็แต่งตัวของเราเสร็จเรียบร้อย จะเอารูปนี้ไปใส่ปกช่อง YouTube ข้างหน้าก็ได้นะ โอ้ สวยเลยอะตัวแบบนี้เราชอบมากฟ้าเขียว ก็พื้นหน้าเป็นสีดำ นี่ สวยบ้าล่ะล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ ก็ไปหาลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์มาได้นะ จะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์ไปกดดาวน์โหลดได้เลย ตามสบายเลยนะ ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ ถ้าเรามีช่องแฟนเพจเราจะแจ้งอีกทีนี้เรายังไม่มีนะ ผู้ติดตามยังไม่ถึงหนึ่งพันไง รอให้ถึงหนึ่งพันก่อนนะ <laughs>